สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตัดพ้อเป็นแมททำอะไรก็ผิด ผู้จัดการเล่าแมทร้องไห้ทุกวัน พ้อทำอะไรก็ผิด ตอนนี้ยิ้มได้บ้าง เพราะกำลังใจชาวทวิต ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ เปิดใจถึงสภาพจิตใจของแมท บอกแมทร้องไห้ทุกวัน เสียงสั่นเครือตลอด เพราะเป็นแมท อะไรก็ดูผิดไปหมด แต่ตอนนี้เริ่มจะมีรอยยิ้มขึ้นบ้าง หลังรอบนี้มีคนเข้าใจและให้กำลังใจเยอะขึ้น โดยเฉพาะคอมเมนต์ในทวิตเตอร์ กวางเข้าไปดูในทวิตเตอร์เมื่อคืน แมทบอกว่าตั้งแต่ที่มีข่าวตรงนั้นออกมา เป็นคืนที่แมทนอนหลับที่สุด ถ้าเห็นในรูปแมทโซมาก แล้วก็ร้องไห้ทั้งวัน คือน้ำตาไหลตลอด ถ้าโทรมาคุยก็คือเสียงสั่นตลอด ร้องไห้ตลอด เพราะด้วยความเป็นแมทยังไงก็โดนด่า แล้วมันก็ถาโถมมาอีก คำว่ามือที่สามคือเพื่อนออกมาปกป้องเยอะมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ